เซ็นอยู่บ่มื้อนี้วะ
พอแล้วเจ้านั้นโอ้ยจะเฮ็ดหยังนี่นี่
ไปไว้เบิ่งไก่อะลูก
ไปไกลมันสิเข้ากินหยังอยู่หั่น
มันจะกินเขา หอยามันกินเด้
สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ อัปเดตดีก่อนพี่น้องก่อนสิกลับบ้านเนาะ กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันคือเก่าคือเดิม กับช่องแม่บุญมาเนาะ พ้อกันมื้อนี้กันนี่แหละ มาอัปเดตเบิ่งพี่น้องแต่ละคลิปเนาะ อัปเดตให้พี่ให้น้อง ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งว่า เพิ่นก็รอคอยเบิ่งว่าสาวบุญเฮ็ดฮอดไสแล้วเด้เนาะ เพิ่นก็สิอัปเดตไปเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ยว่ามันฮอดไสแล้ว เฮาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นไว้วางใจเฮาพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็อัปเดตให้เพิ่น ให้เบิ่งทีละอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ เพิ่นก็ต้องอยากเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเงิน หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นช่วย เพิ่นก็ต้องอยากเห็นว่าเฮ็ดฮอดไสฮอดไสเนาะ เฮาก็ต้องมาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอน เอา หลบหาหลบนั่งอยู่ทางฮ่มก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ เฮาก็ให้เบิ่ง เพิ่นมาเฮ็ดสองมื้อ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าไวพอสมควรอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นบ่ ก็ว่าไว ตอนนี้ก็ใส่ไม้แบบแล้ว เฮาก็มาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่ง เอ้า แต่ละมื้อฮอดไสเนาะ เฮ็ดฮอดขั้นใด เพื่อว่าเพิ่นก็อยากฮู้ว่ามันฮอดขั้นใด ถึงเทื่อเงินคำเนาะ เพิ่นก็บางทีเพิ่นก็อยากฝากมาซี้นะ ว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วสาวบุญเนาะ คือว่าตอนนี้ถ้าว่าก่อแอวขึ้นแล้วเทคาน ก็ถือว่าจ่ายเงินก็ต้องเบิ่งไปอีกก่อน ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด เพิ่นสิให้เฮาเฮ็ดต่อเลยบ่ หรือว่าเฮาก็หลังจากเทคานแล้วเนาะ เฮาก็ต้องหยุดพักซะก่อน เพราะว่าทางสาวบุญก็สิได้ไปอันทางบ้านนั้นอีกเทื่อนึง แล้วก็เบิ่งทางเงินทางคำก่อน ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิฝากมาเพิ่มอีกบ่ หรือว่าเพิ่นสิให้พักก่อนบ่ ก็ต้องติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งไปนำกันเนาะ เทคานได้บาดนี้เนาะ เทคานไว้ มื้ออื่นก็มาทางกลางนี่ สิเทอันสามอันนี้ก่อนเพิ่นว่า มื้ออื่นมาเทอีกสามอันก็คือสิแล้ว ดึงไว้ก็บ่อยู่แล้วมื้ออื่นนี่เรา <laughs> <laughs> อยากเว้าไว้ก่อนเด้
เว้าก่อน
มันแล้วจังว่ามันแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่โทรถามเบิ่งดินเพิ่น หลังหนึ่ง 350,000 เพิ่นว่า หลังหนึ่ง 350,000 เพิ่นน่ะ ถ้าว่าไถให้นี่ 400,000 เพิ่นน่ะ คือสิบ่ได้ไถดอก คันเอามาก็สิมากองไว้นี่ คันว่ามีเงินดอกว่า อันนี้เฮาก็ถามไว้เนาะ เพื่อทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากซื้อดินให้ลาวหั้นนะ คันว่ารถหกล้อ รวมเบิดนี่สามรถก็พอจักเนาะ รถหกล้อเด้ เขาว่ากองบักใหญ่เด้ เขาว่า อันนี้นี่รถหกล้อนะ สังเกตแห่กับทรายนี่แหละ คันมันสิคือแห่ทรายเนาะ
โอ้ คันได้แบบนี้ก็
ลาวว่าส่ำแห่ส่ำทรายนะ อันนี้อย่างละครึ่งรถได้นี่ นี่เห็นบ่ อย่างละครึ่งรถนี่
สองรถเท่านั้นแล้ว
ฮะ
สามรถนะ
สามรถเนาะ คันส่ำนี่เนาะ บ้านเฮาบ่ได้เด้ อันอย่างละครึ่งส่ำนี่ นี่ถือว่าหลายเติบอยู่ คักเด้ ทางลุ่มนี่เด้นี่
ดันเนาะ ดันเนาะ
ดันเนาะ เป็นแล้ว ใช่ เอ๊ะ นี่เลย เฮ็ดค่อยไปเลย มาเถอะ ทางพุ่นเพิ่นก็กำลังผสมอยู่ มื้ออื่นนี่ก็ตัวนี้นี่ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ พอดีมื้ออื่นก็สามนะ มื้ออื่นก็สาม มื้อนี้ก็สาม จิกเขานี่ จิกปูเขา บล็อกมาใส่ เทไปพี่น้องเนาะ คือว่ามื้อกี้นี้เฮาโทรอันถามดิน เพิ่นว่ารถหนึ่ง 350,000 อันนี้ก็ทางสบุญก็แจ้งอยากให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นได้รับรู้เนาะ คันว่าส่ำแร่ทรายนี่ก็รถหนึ่งได้ส่ำนี่ก็ถือว่าหลังใหญ่เด้พี่น้อง คันว่ามันสิได้ส่ำนี่หั้นนะ กะว่าคันส่ำนี่นี่สามรถนี่พอ สามรถคือสิพอ เนาะ ทางนี้เพิ่นก็ผสมปูนไว้ มาพี่
ลอง
เรียบร้อยเลยติ ใส่ตัวนี้อีก เทพร้อมกันเลยล่ะว่า ใส่ก่อนเดียวเลย นะ เพิ่นสิมาใส่ข้างนี่ เพิ่นสิเทพร้อมกันว่าซั่นเนาะ โอ้โห นะ ก็ถือว่าไวอยู่พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปนำกันเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ผู้น่ะเฮ็ดกินแล้วล่ะบ่ โอ้ เตอ ล้างตำยานาง ถือว่าคักๆๆ พี่น้องเอ้ย นั่งแยงเบิ่งก็คัก น้อยรัดแกงหน่อไม้เลย แล้วอยากกินข้าว มาแต่ขุดกะปูเมื่อย ว่าคักแล้ว ถือว่าได้ส่ำนี้ โอ้ย เฮ็ดเองนี่บ่ได้ง่ายดอกพี่น้องเอ้ย คือลาวเว้าหั้นแหละ อยู่นำกันมาจนเฒ่า ก็ยังบ่ได้ลาวว่า มาได้ย้อนผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น โอ้ย สิแม่นใจบุญคักบุญแน่เนาะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้คนทุกข์คนยากพี่น้องเอ้ย คนพิการ แข้งบ่ซาขาบ่ดุ แข้งบ่ซาขาบ่เก่ง แข้งด้วนขาขาดเนาะ
พ่อไปเทสชอดเลยบ่
เบิ่งจะ ขวดมาหาแล้วมันอันนี้บ่แตกหนามันหลายตัว
มื้อนี้สิมีผู้เซ็นอยู่บ่เด้มื้อนี้เนาะ สิมีผู้เซ็นอยู่บ่มื้อนี้วะ
พอแล้วเจ้านั้นโอ้ยจะเฮ็ดหยังนี่ดิ
<laughs>
เอาข้าวนี่ เฮ็ดหยังที่ใดนี่ชัดคือเก่าซะบ่ แต่จริงก็
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่บัวมันเจ้าก็ ลงไว้เลยก็ตะกี้เนาะ ติดทางพื้นนั่นก็ ได้ประมาณนี้ก็ตกแป้นลงหั่นก็โอ้
อัปเดตเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้ได้ส่ำนี้ มื้อนี้ใส่ส่ำนี้มื้อหน้าได้ส่ำนั้น เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่ก็ไวพี่น้องถ้าว่าอุปกรณ์มันเพียงพอถ้าว่ามันครบว่าซั่นซะ
ตายก็ยังลอยพุ่นนะ
<laughs> แป้นบ่เพียงติ เบิ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นได้เล่เพิ่นละมัดเหล็กพี่น้องเพิ่นมัดเหล็กซอย ช่วยได้ตัวใดช่วยได้ก็ช่วยไปแล้วว่า พายธงเจ้าดีดีกว่าสร้างกันน่ะ
ก็สิบ่ขี่รถมาคืนนี่นะกำมาน่ะย่านเลย
เป็นจั่งใด
ยันบ่ทีมซ่าเนี่ยมันคืน
เอ้าบัดย่างมาเด้ซะ
ย่างมาก็พาทงมาแล้ว
ลัดเอา
ไปทางว่างานก็บ่งานบัดนี้ไปทางหน้าก็ยังตกหน้า
ป้า ย้านได้ย่างเอา เจ้าคือบ่ลองมาเบิ่งว่าเจ้าสิเห็นบ่มันสิมีแท้บ่ผีค่ะ
คือว่า โอ้ยใจนี่มันจักจังไดนี่
<laughs> มันขี่รถมันพาโดนผีมาซะ
เอามาจับไปนี่
พังจานนั่นเว้าจานอเว้าโอ้ย
จักว่าย่างมามีแนวมาส่งอยู่บ่จ๊ะคืนนี่
เนี่ยว่านี่แล้ว
โอ้ยเมื่อส่งแล้วก่อนเมื่อผู้เดียวซ้ำบ่จ๊ะ เมื่อแล้วก็พากันออกหน้าเด้อสร้างก็ได้
จนว่าคือได้ขึ้นไปก่อนเลยนะก่อมันนี่นะก่อนสิย่านเลย
สิมีไปสร้าง
แม่บางนี่เว้ยรถสองคันกันทุกที่มึงอ่ะ บ่มีน้ำมันบ่หรอบ่มีได้ชื่ออยู่อยู่30อยู่
ตั้งใดอัน ขี่รถมาเพิ่นย้านเพิ่นเห็นว่าย่างเอา
ย่านเลย มันขำมันจะเป็นหยังวะเพื่อนชาวมันช่วยอย่างกูเนี่ย มันแท้จริงแต่ก็เพื่อนคนกันนั่นอยู่มันเป็นหยังนะ
แต่มันคิดย้านในใจว่าซั่นซะ
เดี๋ยวบางคือที่นี่ที่เล่อยู่ ปานนั้นมีย่างกันคือตกดีจะไปหั่นโอ้ยว่ะ ไปได้ไปที่ทุ่งนาแล้วได้นี่
เออย่างเอาขี่รถจักรบ่ได้บ่ไปทางทุ่งนาก็ได้
ได้อยู่
อย่าตกกันนะ
มันอยู่กับทางอยู่ที่ไต่ครัวมันจะครัว
<laughs> เออ
โอ้เห็นลีทุยตกในโกมันได้
มันก็เจ้าตก
ตกมาแล้วมันมีทุยมันจะตก
ครัววังไหน
ครัวเท้าเท้าค่ำมันน่ะ
อ๋อครัวบักชุงน่ะ
บุญละว่าน ไม่นะบุชัดทับคอก็ไม่ชัดทับคอนี่
คือว่ามีเพียกอยู่
มีรถจักรว่าเนาะมัน ตกน้ำถมบุแล้วเท่าคำนู้นไปเอา
ตกเลิกๆพุ่นน่ะ สร้างว่าแท้เนาะ อ๋อถือว่าไวเนาะ เลาะเบิ่งให้เบิ่งก่อนพี่น้องอันนี้ ว้าโต คักอีหลี ถือว่าคักพอสมควรเนาะ กินข้าว ก็ใส่ให้เมื่อยให้ลูกอึกกระทึกอยู่ใส่แนวกินน่ะ
สบายดีกินข้าว
โดยสบายดี
กินข้าวตอนเที่ยงกินแลง
เออ ไปเบิดมื้อเบิดเว้นบ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำ
แกงมากับตำ กับนะตำแกงแตงเด้อ
ตำมักแตง ใส่เด็กน้อยเด้
ไปบ่ล่ะ
เออ
ไปเอาน้ำมากิน
อืม
ว่าของดีก็บ่พักนะ
อืม
เดี๋ยวมากินข้าวนี่
ปล่อยเว้าอันเด้เด็กน้อย ใส่กินแล้วบ่ผัว
บ่กินแล้วบ่
อืม
เดี๋ยวมาบ่กินบ่
อืม
บ่กินไปเบิ่งไก่มันข้าวในเรือนนะ
อืมบ่กิน
มานั่น
ไปเบิดมื้อไปเบิดเว้นกินแล้วสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
อาบน้ำ
อาบน้ำพักผ่อนได้อบัดนี้บ่
เขาเต้นพักมันพักก่อน ถ้าเป็นหดมันบ่เขา
อืมฮดอยู่ได้แล้วเว้าได้ยินแล้วเว้าอยู่ อืม
ไปไว้เบิ่งไก่ลูก
อืมไปไกลมันสิเข้ากินหยังอยู่หั่น
มันจะกินเขา
อืม
หอยยามันกินเด้ ไปกินไหนเจ้า
กินแล้วข่อยนะ
กินกัน
ไปกินเฟอ
ไม่เชื่อของเขา
อืมกินแล้วแล้ว
แกงน้ำมันบ้านนอก
อืมแกงสิแล้วนี่เด้ตำมักแตงแกงหน่อไม้
ใส่กระปูนะ
อืม
มาเดินกินกันหมดทุกคน
กินโลดจะได้ใจดี ไปเบิดมื้อเมื่อยมาแล้วเสียงยวดยวดอยู่เสียงเราให้ลูกเรา
แบบนี้อยู่เรื่องนะ
บ่ได้กินข้าวบ่จังไป
กินไปกินเฮือนเขาก็กินอยู่
อืม
น่ากินบ่อิ่มมันอยาก
มันเมื่อยก็พักผ่อนไป
เมียง
เลย
เล่นซะอีกอยู่
ดูเพิ่นเฮ็ดไว้ได้สองมื้อ
อืม มื้อนี้ก็ได้เทได้จังหน่อยเนาะ
นี่เด้เพิ่นสิเทเดี๋ยวนี้แหล้วนี่ เพิ่นตอกแล้วเพิ่นก็สิเท มื้ออื่นก็มาซ้ำเอามื้ออื่นก็ได้
ทำตัวคานเนาะ
ซ้ำเทคานมันเลย
เพื่อติดเพื่อกันก็ได้แล้วสองคานกันเนาะ
เขาเจ้าตอกมันบ่ยากดอกคันมัดเหล็กแล้วหั้น แซ่บอยู่บ่กินผู้เดียวก็ได้
แซ่บ
มื้ออื่นก็สิไปขุดอีกบ่กระปูหั้น
จักน้องเบิ่งก่อน
เมื่อยก็พักผ่อนนี่เด้อจะได้หักโหมตัวเองหลายเป็นหยังมายากได้
ไปก็เลาะแทะนาง แทะใกล้ๆอย่างเงี้ย
มันเมื่อยเด้เราก็พักผ่อน เราก็นั่นอยู่ผู้ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเบิดแล้วบ่ซั้นพอได้ใช้ก็พักก่อน
เพิ่นเมียเก็บเมีย
เก็บเมี้ยนเฮ็ดหยังเพิ่นให้มาซื้อกินบ่แม่นบ่
เก็บเมียซื้อกินอะไรเมียแบบเก็บแบบเป็นพุ่นละ
บ่เจ็บบ่เป็นบ่เจ็บก็อย่า
มันไปเป็นบทบ่เจ็บบ่
<chuckles> เออเพิ่นให้เงินมาแล้วเพิ่นอยากให้พักผ่อน เพิ่นบ่อยากให้ไปหลายๆพักผ่อนแหน่ แข้งแฮ่งบ่ข้างเดียวหนึ่งคันสองข้างจักสิส่ำใด ขนาดข้างเดียวยังไปบ่หยุดบ่ยั้งอยู่ <chuckles> เนาะ ขนาดขาข้างเดียวก็ยังว่าบ่พักบ่เซา
มันผักบ่มีกินมีอยากยามบ่มีก็คือเห็นยามบ่มีแล้วอยากไป
อืม
ไปก็พอได้กินได้อยากคะแน่
อืม ครัวผักหั้นเด้ให้มันงามไปส่งให้เขา เขาบ่ถามหาบ่
มากับเขามาส่งเพิ่มมื้อเช้ายังแทนก็เขาถาม
อา
มันบ่ไปขายผักเนาะ
อา
ผักบ่มีผักยังบ่ได้ใหญ่
ผักยังบ่ใหญ่เนาะ
แต่เก่าเฮาไปเก็บผักกะเพรามาขาย
อืม
มันบ่อยากงามนี่ไปก็งามมันก็ได้เล็มได้อยู่ห้องอะ
มันบีดผลน่ะเด้มันก็เริ่มแห้งเริ่มหยังแล้ว
บ่อนมันอันซุ่มก็ยังงามอยู่ยอดมันก็มีอยู่แต่ว่า
เออ
เฮาบ่ขี้คร้านเล็ม
เออมันยอดน้อยแหล้วเนาะ
มันบ่คือเราปลูกผักกะเพราขาว
อืมอันนั้นผักกะเพราแหล่บ่
แม่น
อืม
ถ้าปลูกอยู่บ้านก็มันงามก็มันก็ยอดงามอยู่
อืม
อันมันแบบมันบ่แตกยอดบ่แตกหน่ามันก็เหี่ยวขึ้นไปเลยขึ้นใบโลด
อืม
มันเลยบ่ได้มันบ่ได้หลาย
เห็นเขาเจ้าไปส่งผักเสริมให้เลาข้อยไปกินเฝอพู้นหั้น
โลเท่าใด
50 เห็นเขาเจ้าไปส่งให้เลา
ถ้าเผื่อฮอดยามเราปลูกงามๆเนี่ยได้โลละ20,000
อืมครัวอันนั้นเด้ครัวผักสลัดนั่นเด้ไปส่งให้เลาเอาปุ๋ยฮวดให้มันงามๆ
ผักสลัดผักบัวคะแนนผักหยังก็ตามคะแนนว่าเราเฮ็ดในหั้นน่ะคันเราเอาไปขายแล้วเอาเบิด
อืม
หน่อยละก็คะแนนว่าคนอื่นน่ะเราก็บ่เอาอีก
อืม
แม่เราว่าอีต้นลาว
อืมอีตนเนาะ เอาให้เรากินข้าวก่อน <laughs> กินข้าวเลยให้กินข้าวเลยไปอาบน้ำบัดนี้
โดย
หาอาบน้ำอาบในพักผ่อนแล้วเนาะ มาเบิ่งสร้างก่อนมาให้กำลังใจสร้างพี่แล้วพี่ จะได้ว่าเฮ็ดเฮือนใช่เด้ผู้เจ้าเราไปใช้ป๊บเมื่อป้าได้สร้างก็ได้บ่เห็นเจ้าของเฮือน หาเจ้าของเฮือนบ่พอใช้อันผู้ข้างขาข้างเดียวว่า นะเว้าหยอกเว้าใหญ่ไปพี่น้องเอ้ย
พูดแล้วมันก็จะมันแล้ว
ประมาณนี้แหละนี่สร้างโฮม แม่นหยังอันนี้นี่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 เจ้าเห็นอยู่บ่นี่
บ่เดี๋ยวเฮ้ยหืม
นี่
อย่าได้
มันออกแล้วติป่านนี้จักโมงเลย
หืมมันก็ออกแล้วป่านนี้แล้วเนาะ
โอ้ยออกแล้วเลขหยังเด้เนาะ
แม่นเลยเด่นพันคืนนี่เกี่ยวของแล้วพวกนี้นะ
ฮะ
ไปเอาตัวข่อยชื่อนี่ป้าตัวน้อย
เห็นไหมชื่อบ่ล่ะ
เลข หยังเด้นี่4 โมงเลย
โทรได้เขาก็เลยบ่ได้ชื่อ
เบิ่งแหน่เบิ่ง
ขโมยเจ็บ
มีไผถึกแน่
อู้
ข้างล่างเด้95ถึกแต่5เนาะ
ซื้อราชาเก้าหาสี่หาซื้อบ่เขาไว้
ข้างล่าง52ข้างล่างออกเลขบ่าวนั่นให้มือนั่น แล้วบอก52มือนะ895บ่ ข้างบน895บ่ ข้างล่าง52มื้อนั้นบ่าวอันที่เราขอเงินเราให้ว่า52แล้วอ่ะ52 72แล้วอ่ะ แม่นบ่าวเก็บบางหินแหละถามว่าเราขอเงินดูหลายบอกเลขแน่ว่ะ บัดเราบอกว่าบ่ซื้อเนาะ52แล้วอ่ะ72แล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดแล้วตัวนี้ก็คือสิเทแหละเนาะบัดนี้เนาะ
เอาบล็อกทับตีนไว้นะเอาบล็อกมาอิงอิงมาแป้นถอดแป้นนะ
ออกแล้วมีไผเด้โชคดีเนาะ มีไผมานเด้เนาะบาดนี้
เป็นมาแต่บุกมาบ่
มีไผมานบาดนี้ฮะ
96บ่เนาะ
เอ้ยเจ้านี่
นั่นแล้วไผก็บ่ซื้อเลขอันเราบอกมื้อน่ะ
ที่96
ซื้อ96แน่ถูกอยู่เด้ ถูก9
เก้า หึ
ถูกแต่เลข9แล้วว่ะ
บ่นะเฮ็ดเงียบๆนะชื่อเลขกับเพิ่นนี่
เอา96
<laughs>
เอาว่าโทรบ่ได้หากว่า โทรบ่ได้หากว่า อ๋อโทรวังนี่
เอาเริ่มเทเด้อพี่น้องเด้อว่านี่
โอ้ยลืมเลยอาทำหนึ่งกระสอบมันจะง่ายมันจะบ่เหียนะ เห็นรถแล้วมันเหียนะ
อ่ะเริ่มเทแล้วพี่น้องเริ่มเทคานแล้ว
คนขับตั้งอยู่เป็นตัวเรื่องเนาะ
โอ้ยฟังความฝันเสียพันเสียหมื่นเพิ่นยังเว้าอยู่ ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจักว่ายัง
กล้วยแต่ว่าที่ข้างกล้วยสบายจัด
โอ้ยลูกลาว
ที่ว่ากัน กล้วยที่กล้วยที่ได้บ่ถึงว่า
บดออกบดออก95ติ
เรื่องขีดเรื่องตอกกายขีดมาเด้อ
อ่ะพี่น้องเริ่มเทคานแล้วเนาะ อ่ะจังได๋ก็คลิปนี้ค่ะสิเอาภาพซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ถ้าต่อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ได้เนาะ อำลาพระจากไปก่อนพี่น้องเริ่มเทคานแล้วตอนนี้ก็ได้ มื้ออื่นพุ่นละเพิ่นเทใหม่อีกมื้อนี้เพิ่นสิเริ่มตัวนี้ก่อน ตัวนั้นบ่ได้มัดบ่ตัวนั้นเนาะ สิเอาสองด้านนี้บ่ก่อน หึ
มัดคือกัน
เออมาคือกันสิให้มันแล้วสามด้านเลย อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซะนี้ก่อนต่อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ ตอนนี้ทั้งเพิ่นก็พากันเริ่มมัน นี่เด้อพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มเทเนาะ เพิ่นก็ช่วยกันนั่นแหละเนาะเพื่อนเจ้าของเราว่าไผ ก็ช่วยเพื่อนตัวเองนี่แหละเราว่า เพิ่นออกเงินออกคำให้แล้วก็เฮ็ดไปแล้วว่า ช่วยไป อ่ะคลิปนี้ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละขอบคุณทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมาเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปก่อนพี่น้องสำบายดีเด้อ